ข้อความจาก MIRA ขอแสดงความนับถือ ฉันชื่อ MIRA จากสภาสูงของกลุ่มดาวลูกไก่ และฉันกำลังพูดคุยกับพี่น้องของฉันแห่งดาวเคราะห์โลกไกอา ในแต่ละข้อความเราได้นำเสนอความจริงชิ้นใหม่ และเปิดเผยหลักฐานเพื่อสนับสนุนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณดังที่กล่าวไว้ในอดีตว่าเราซึ่งเป็นกองกำลังแสงกาแล็กติกจนถึงขณะนี้เราได้รับอนุญาตเพียงบางส่วนในการแทรกแซงกระบวนการยกระดับของคุณเท่านั้น เมื่อเร็วๆนี้กองกำลังแสงกาแล็กติกได้รับอนุญาตให้เข้าไปแทรกแซงบนพื้นผิวโลกเพื่อลดไฟที่ลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกาไฟนั้นเป็นผลมาจากฝ่ายมืดซึ่งใช้อาวุธเลเซอร์ทำลายบ้านหลายหลังในบริเวณนั้นเปลวไฟบางส่วนก็ปรากฏขึ้นในภายหลังจากพลังและพลังงานของอาวุธไฟลุกลามเนื่องจากมนุษย์ไม่ได้ดับไฟทันทีและเนื่องจากมีลมแรงในบริเวณนั้น แอชตาสั่งให้กองเรือกาแล็กติกเล็กๆเข้าควบคุมไฟไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะลุกไหม้ในภูมิภาคนั้นเนื่องจากนักดับเพลิงที่เป็นมนุษย์จมอยู่กับสถานการณ์ทั้งหมดและไม่สามารถหยุดการแพร่กระจายของมันได้ ประการแรกกองยานอวกาศได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันตกลงมาและตกลงสู่พื้นหลังจากเข้าสู่ความเป็นจริง3มิติของคุณที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงอันหนักหน่วงจากนั้นยานอวกาศทั้งสองลำก็ออกจากเรือทหารของแอชตาเพื่อปฏิบัติภารกิจบนโลกเราได้รับอนุญาตให้เข้าไปแทรกแซงเหตุการณ์เชิงลบนี้ได้ในจำนวนจำกัดกาแล็กติกไม่สามารถดับไฟทั้งหมดในลอสแอนเจลิสได้ทั้งหมดแต่ก็ช่วยได้มากทีเดียวนอกจากนี้ กองบัญชาการแอชตายังอนุญาตให้ยานอวกาศบางลำจงใจที่จะเปิดเผยเพื่อให้มนุษย์และฝ่ายมืดมองเห็นการมีอยู่ของเราบนท้องฟ้ายานอวกาศของเรามีให้เห็นในข่าวโทรทัศน์สด ผู้ควบคุมฝ่ายมืดโกรธและหวาดกลัวมากในเวลาเดียวกันเพราะพวกเขาไม่สามารถซ่อนการปรากฏตัวของเราในโทรทัศน์ได้ และพวกเขาก็รู้ว่าวันเวลาของพวกเขานั้นมีจำนวนจำกัด น่าเสียดายที่กล้องของคุณไม่ก้าวหน้าพอที่จะจับภาพ เรือยานกาแล็กติกของเราได้อย่างแม่นยำเรามักปรากฏเป็นวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมโดยมีหรือไม่มีสีบางสีกระพริบบางครั้งก็อยู่ในรูปของเมฆแต่ก็ไม่บ่อยนักอย่างดีที่สุดก็เหมือนกับจานบินทั่วไปภาพถ่ายและวิดีโอทั้งหมดของยานอวกาศหรือกองยานอวกาศที่มีความชัดเจนขนาดใหญ่และมีรายละเอียดที่บินอยู่บนท้องฟ้าบนแอปโซเชียลของคุณนั้นไม่ใช่ของจริงเราไม่เคยแสดงตัวเองอย่างใกล้ชิดและละเอียดต่อใครบนโลกใบนี้เลยเช่นเดียวกับที่ไม่มีใครในโลกของคุณรู้ว่าภายในยานอวกาศของเรามีลักษณะอย่างไร เราไม่เปิดเผยข้อมูลทางทหารที่ละเอียดอ่อนดังกล่าว เนื่องจากฝ่ายมืดสามารถสแกนจิตใจมนุษย์ได้อย่างง่ายดายโดยที่พวกเขาไม่รู้และดึงข้อมูลนี้ออกมา นี่คือปฏิบัติการทางทหารของกาแล็กติกมีกฎเกณฑ์ไม่มีใครในกองเรือฝ่าฝืนคำสั่งเราตระหนักดีว่ามนุษยชาติส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะเห็นการปรากฏของเราในท้องฟ้าอย่างใกล้ชิดโดยละเอียดและเห็นแผ่นดินของเราบนโลกของคุณการได้เห็นสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่ที่สูง 15-25 ฟุตและพระบิดาสูงสุดและ Prime Creator ซึ่งมีความสูง 40 ฟุตทั้งคู่การออกมาจากเรือขั้นสูงของพวกเขาคงมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะรับมือได้เราพร้อมและเตรียมพร้อมสำหรับการลงจอดครั้งใหญ่ ประการแรกอารยธรรมของมนุษย์จำเป็นต้องเข้าถึงจิตสำนึกโดยรวมที่สูงมากพอที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ ฉันรับผิดชอบการดำเนินงานด้านมนุษยธรรมซึ่งฉันได้เข้าร่วมในกระบวนการ ยกระดับในจักรวาลระบบสุริยะและดาวเคราะห์ต่างๆ หลายครั้งแล้วภารกิจของฉันไม่สามารถเริ่มต้นได้จนกว่า การลงจอดจะเกิดขึ้นบนโลกของคุณเมื่อมนุษยชาติถึงการ สั่นสะเทือนที่ต้องการและกองกำลังแสงกาแล็กติกได้รับไฟเขียวให้ลงจอดจาก Supreme Father และ Prime Creator ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นหายนะแห่งความหวาดกลัวความตื่นตระหนกตกใจและมนุษย์ที่พยายามโจมตีเราด้วยทหารของพวกเขาและแน่นอนว่าเป็นฝ่ายควบคุมเชิงลบของคุณด้วยเราไม่กลัวความปลอดภัยของเราเนื่องจากอาวุธมิติที่3ของคุณไม่สามารถทำร้ายเราหรือทำลายยานอวกาศของเราได้มีเพียงอาวุธนิวเคลียร์ของคุณเท่านั้นที่ก่อให้เกิดภัยคุกคามแต่เราสามารถต่อต้านพวกมันได้อย่างง่ายดาย คุณได้ดูตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2024 ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อยานอวกาศกาแล็กติกลงจอดบนโลกโดยไม่คาดคิดยานอวกาศจากอารยธรรมกาแล็กติกคลีโอเรียนได้ลงจอดในไมอามี่รัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกาซึ่งเพิกเฉยต่อคำสั่งจากแอชตา ว่าไม่ให้ลงจอดบนโลกนี้แต่พวกเขาไม่เคยอยู่ในส่วนนี้ของกาแล็กซี่มาก่อนพวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตบนโลกไกอาดังนั้นพวกเขาจึงอยากพบและแนะนำตัวเองกับมนุษย์บนแผ่นดินแม่ไกอาน่าเสียดายสำหรับพวกเขามันไปได้ไม่ดีเลยทันทีที่ทั้งสามคนออกมาจากยานอวกาศ หลังจากที่มนุษย์สองสามคนเห็นพวกเขาตื่นตระหนกอย่างสิ้นเชิงผู้คนก็เริ่มวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดและแจ้งตำรวจ คลีโอเรียนสูงเพียงแค่ 8-10 ฟุตเท่านั้นเมื่อพวกเขาตระหนักว่าการปรากฏตัวของพวกเขากำลังสร้างเหตุการณ์เชิงลบพวกเขาก็กลับไปที่เรือยานทันทีและออกจากโลกนี้หลังจากเกิดเหตุได้ไม่นานรถตำรวจเกือบ100 คันก็มาถึงที่เกิดเหตุฝ่ายมืดพยายามปกปิดเหตุการณ์กาแล็กติกนี้โดยบอกว่ามีวัยรุ่นจำนวนมากในพื้นที่ก่อปัญหาเรื่องดอกไม้ไฟคุณไม่จำเป็นต้องมีรถตำรวจมากมายขนาดนั้นเพื่อรับมือกับกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นมนุษย์ ระวังข้อมูลที่ทำให้เกิดความสับสนซึ่งแพร่กระจายจากเครือข่ายสื่อข่าวกระแสหลักของคุณ ปี 2025 จะนำความจริงมากมายมาสู่ความเป็นจริงของคุณติดตามความจริง และอย่าลืมต้นกำเนิดกาแล็กติก และภารกิจของคุณบนโลกไกอาโปรดรับความรักและการสนับสนุนของฉันด้วยขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก จงสงบสติอารมณ์เมื่อเผชิญกับพายุ MIRA ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส เอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก